ลืมหลอกแล้ว สวัสดีค่ะบอ
สวัสดีครับ
มาข่าววันนี้กับการเปิดตัวเราเป็นยังไงพูดสิมาร่วมงานยังไง
ครับผมก็ วันนี้ก็ดีใจครับคนอื่นดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ ได้มางานเปิดตัวน้องของแบรนด์ลายไทยครับ
เป็นยังไงเราถึงได้เป็นโอกาสได้มาร่วมงานกับแบรนด์
ก็คิดว่า ไลฟ์สไตล์แล้วก็สไตล์ของเราเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับทางแบรนด์ ใช่ครับ
เรียกได้ว่ามันมีแบบเครื่องประดับ accessory หลายอย่างมากวันนี้เป็นยังไง present
นี่ครับผมวันนี้ก็จริงๆ accessory ของลายไทยนะครับผมก็แน่นอนครับคำว่าลายไทยเนาะก็จะเป็นลวดลายถึงรายละเอียดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบ feel ลายกระหนกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีแบบ accessory นี่ ก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่แบบว่ามีความเป็นไทยอยู่ อย่างเช่นนี้ก็จะเป็นแบบ ลายดอกไม้
ปกติก็ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วด้วย
ผมใส่ติดมืออยู่แล้วเครื่องประดับใช่
อ่ะถ้าให้เลือกหนึ่งชิ้นที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย everyday look ได้ทุกวันเลย
ได้ทีนี้ต้องมี
จาก ที่เราใส่อยู่วันนี้คุณคิดว่าชิ้นไหนที่แบบ
โอ้
จะแนะนำให้แฟนๆแบบ everyday look
ผมว่าเป็นต่างหูแล้วกันครับ จริงๆใส่ได้หมดนะผมใส่ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแหวนต่างหูหรือว่ากำไลก็ใส่ everyday look ได้ ใช่ครับ
แล้วว่าอะอย่างวันนี้มาแบบว่าเต็มเลยอ่ะ
โอ้ มา present ไงวันนี้เราต้องมา present หน่อยใช่ว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับจริงๆมีเยอะมากเลยนะฮะ นี่เป็นแบบ accessory ที่มีเพชรด้วยนะครับผมมีลายไทยด้วย ชอบอันไหนไหมครับ ชอบอันนี้
อ๋อ
อ๋อ
รวมๆแล้วมันดีหมดรวมๆแล้วมันดีหมดงั้นให้บอสฝากลายไทยกับแฟนๆหน่อย
มาขายของ ใช่ ได้ครับผมก็ฝากแบรนด์ลายไทยด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะอยากให้ลองดูลองเปิดใจดูครับผมว่า เพราะว่าดูว่าแบบว่าใส่ได้ในทุกๆวันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่แบบมีความเป็น timeless ครับใส่ก็ใส่ได้ everyday แน่นอน
เปิดมารับปีใหม่เราต้องมีอะไรใหม่ๆ
รับปีใหม่ใช่ไหมฮะ <coughs> มีอะไรใหม่ๆไหมสำหรับปีนี้หรอ โอ้มีค่อนข้างเยอะเลยครับในปีนี้
อ่ะ spoil หน่อยสิอ่ะงานคู่กับโนอึลยังไง
งานคู่กับโนอึลใช่ไหมครับ
ปีนี้เราจะได้กลับมาเห็นซีรีส์ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเหมือนตั้งแต่ ท้ายปีที่แล้วแล้วเนาะก็มีการแบบว่า spoil เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับผมในปีนี้ก็ อยู่ใน process แหละก็ ยังคง ดำเนินการอยู่ครับยัง on process อยู่ก็คิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็คงจะมีประกาศก็คงจะมีข่าวดีออกมา official แล้วครับ
ตอนนี้มันอยู่ในแบบขั้นตอนประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ถ้าตอนนี้ใช่ไหมครับก็ ผมว่าประมาณ 30-50% แล้วแหละผมคิดว่านะครับ
ถ้าแฟนๆที่ลองซิคู่ก็ไม่น่าผิดหวังใช่ไหม
เพราะว่ามีเวิร์กช็อปมีอะไร คิดว่าไม่ผิดหวัง ใช่
ครั้งนี้เราจะมีการพลิกบทบาทอะไรเรายังไงอีกไหม
ครั้งนี้ใช่ไหมครับก็พลิกแน่นอนครับผมก็จะเห็นจากผมหน้ามือเป็นหลังเลยครับ ใช่จากที่แบบว่าก่อนหน้านี้ครับผมที่ผมเคยเล่นเป็นแบบว่า บทนิ่งๆสุขุมใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยผมอาจจะแบบว่าเอ๊ะลองเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแนวดูบ้างไหมอะไร
เราจะมาเป็นแบบหล่ออันตรายเหรอคะ
แน่นอนครับมันก็ต้องอันตรายอยู่แล้ว
พระเอกทองแดง
โอ้โห
ใช่ไหมล่ะแต่ว่าอาจจะมีใช้คำนี้ว่าอาจจะมีความเข้าถึงง่ายมากขึ้น
อ่าแล้วจับได้ข่าวว่าปีนี้ก็จะมีงานที่แบบได้ออกไปแบบทำงานกับ คนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านค่อนข้างเยอะครับอย่างเรื่องล่าสุดที่ประกาศออกไปครับเรื่อง Payback Series แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับได้รับบทภาคินด้วยเลยซึ่ง นำจากมังฮวาเนาะใช่ไหมครับจากเว็บตูนมา
เป็นยังไงกับครั้งนี้
ครับผมก็ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับที่แบบว่าเขาแบบตามหา character นี้อยู่พอดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราก็ดีใจมากๆที่แบบว่า เขาให้โอกาสในการเล่นเรื่องนี้
ตื่นเต้นนะคะเพราะการนี้ก็จะแบบไปร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเป็นเหมือนแบบ การ์ตูนที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
เออใช่เขาบอกว่ายอดดูแบบเป็น20
มี
ล้าน
ใช่ครับเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างแบบว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มีคนติดตามเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วด้วยตัวบทด้วยแล้วนำมาแปลงเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยก็มีความแบบแอบกังวลนิดนึงแต่ว่าเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดแหละเท่าที่ทำได้
ถามได้ไหมที่ว่าเล่นเล่นเป็น
ยาก เล่นเป็นภาคินครับผมใช่ก็ภาคินก็จะเป็นตากล้อง อันดับ ต้นๆแล้วกันอันดับเบอร์ top top หรืออันดับหนึ่งก็ได้ ของประเทศใช่ครับผมซึ่งเขาก็จะมีความแบบมีความเป็นอีโก้มีความเป็น
เออ
artist สูงมากๆอะไรเงี้ยครับผมความยากของการ แสดงอ่ะสำหรับผมเลยคือ เขาต้องเซียนไงเวลาเขาจับกล้องเขาต้องดูแบบเป็น professional แต่ผมไม่เคยแบบ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องฝึก
ยังไม่ค่อยได้จับกล้องเท่าไหร่โอ้ฝึกค่อนข้างท้าทายอยู่นะครับผมเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนอกจากจะถ่ายแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนพูดเก่งด้วยอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ
มันเหมือนหรือต่างกับเรา อย่างไรบ้าง
ผมว่ามันมีทั้งความเหมือนและความต่างอยู่ใน character นี้ครับผมแล้วก็จริงๆด้วยตัวละครภาคินเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างติสท์ใช่ไหมมันก็อาจจะมีแบบ scene แบบ การแต่งตัวของเขาที่อาจจะแบบ
ใส่ถุงต่าง
น้อยชิ้น
เฮ้ย
ๆอ๋อเฮ้ย
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
จริง
ติสต้องน้อยชิ้นอย่างเงี้ยเหรอ
คือเขาเป็นคนที่ติสมาก ใช่ครับถ้าใครอ่านการ์ตูนเนี่ยก็คือจะรู้เลยว่าแบบว่า ผม spoil หรือเปล่าเนี่ย
แฟนๆที่ได้อ่านการ์ตูนแล้วอ่านเขาแบบ
ครับก็ค่อนข้างเคารพต้นฉบับระดับหนึ่งครับ
งั้นแปลว่าเราก็ต้องฟิตหุ่นเลย
ใช่ครับตอนนี้ ก็คือ ทานน้อยมากเพราะว่าเร็วๆนี้ก็จะมีถ่ายซีนที่ ต้องใช้หุ่น
เออ
ตอนนี้ผมผ
เฮ้ย
อมลงเยอะมากเลยนะ
เออแต่ว่าเราไม่เพิ่มส่วนไหน ให้มัน
ไม่เพิ่มครับแค่ให้ lean
อ่า
เลย lean ช่วงหน้าท้องก็ lean ลงไปเลยเพราะว่า
แปลว่าซิกแพคเราเตรียมมาเลย
แสดงว่าร่างทอง 2026
ใช่ ช่วงนี้ก็คือต้อง ทอง
ได้เลย
โอ้
เออ
ใช่ต้องทองแล้วฮะ
อันนี้เราจะได้ดูเมื่อไหร่คะคุณบอส
ตอนนี้ก็ได้ประมาณถ่ายทำกันไปประมาณ น่าจะสักประมาณ 30-40% นะครับก็คิดว่าไม่น่านานมากครับ ในปีนี้แน่นอน คิดว่านะ
งานซีรีส์คู่แล้วก็ไปทำงานกับต่างนี้ เราเพลงเราล่ะปีนี้จะมีโอกาสกลับมาไหม
เพลงโอ้ย เร็วๆนี้จะมีข่าวดีนะครับผมสำหรับแฟนๆทุกคนเลยนะครับ
เรียกได้ว่าต้นปีนี้คุณจะเสิร์ฟไม่หยุดเลยเหรอ
ผมจะเสริมไม่หยุดเลยครับผมก็ คือเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเกริ่นก่อนเกริ่นนิดเดียวนะ spoil นิดเดียวคือ
เอ
นิดนึงนิดนึง
อนิดนึงป่ะ
ในปีนี้เนี่ย
นิดเดียว
ในปีนี้เนี่ยคือผมเนี่ยได้มีโอกาสแบบได้เข้าไปคุยกับทางพี่เมย์แล้วก็มีเมวายแหละว่าเฮ้ยผมอยากทำเพลงอยากทำที่เป็นเราทำด้วยตัวเราเองเราทำเป็นแบบเป็นสไตล์เราเองอะไรเงี้ย
มีส่วนร่วมมากขึ้นอ่ะ
ใช่เราอาจจะเป็นแบบ เป็นคนคิดโปรเจกต์
อ่า
แล้วก็ไปเสนออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามในเร็วนี้ครับ
อ่า งั้นเรามีแบบในใจเอาบ้างไหมแบบสไตล์ประมาณไหน
มีครับผมมีในใจแน่นอนแต่ว่าอยากอุบไว้ก่อนแต่ตอนนี้ก็คือทำเพลงเสร็จแล้วแหละแล้วก็ใกล้จะถ่าย MV แล้วครับผมและคิดว่า
เออ
ในช่วงที่จะปล่อย MV อาจจะมีงานที่ เป็น announcement อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้
เออ แล้วมีแบบไป collab อะไรกับใครเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
สำหรับเพลงแรก ยังไม่มี collab ครับผมแต่ว่าจะเป็นการแบบเปิดตัวอาจจะเป็นภาพ ที่แตกต่างออกไปจากเดิมครับมีความโตขึ้นมีความเป็นศิลปินมากขึ้นนะครับผมใช่
หรือว่ามีทีมงานคนไหนที่แบบอยากจะ แบบ
มีดูไว้ครับมีดูไว้อยู่แล้วก็จริงๆเราวางเป็นโปรเจกต์ในระยะยาวแหละไม่ใช่แค่เพลงเดียวเราวางไว้เป็น
เออ
year plan ไปเลยนะในปีนี้นะในเรื่องของเพลงด้วย
ถ้าเป็นไปตามคาดได้คุณคิดว่าปีนี้คุณจะสามารถออกได้กี่เพลง
ปีนี้ผมมี
สั่น
มีทั้ง
ฝั่งดูสั่น
มีต้องบอกก่อนครับทุกคนคือปีนี้ผมมีซีรีส์ที่จะออนก็ น่าจะ หลายเรื่องอยู่หลายเรื่องอยู่
เออ
หลายเรื่องอยู่ไม่หลุด
หลายปีในวงการมันทำให้เราสามารถรอดตัวได้นะ
ไม่หลุด ไม่หลุดใช่ไม่หลุดไม่มีผมทำงานตาม process อยู่แล้ว
บอสคิดว่าแม่
อุ้ย
ใช่
ไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นลูกไม่ต้องมอง
มันใช่ ซีรีส์มันมือข้างเดียวหรือสองมือจำนวนอ่ะ
อ๋ออย่างนี้
<laughs> ไม่พี่เห็นบอกสองมือพี่ก็นึกว่าแบบพี่ก็นึกว่า
ใจเย็น
ไม่
ๆสิบเลยเห
จะมือ
เกี่ยว
รอสิบเลยเหรอ
ไม่ถึงครับแต่ว่า
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโอเคไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงโอเคไม่ถึงไม่ถึง
เพลงก็ไม่
ไม่ถึงไม่ถึง
เพลงก็ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง แต่ว่ามีค่อนข้าง คือเรารู้สึกว่า สล็อตหรือว่าไทม์ไลน์ในแต่ละช่วงที่เรามีผลงานออกมา เราก็อยากให้มันต่อเนื่องนะครับแต่ว่าปีนี้ก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันใช่ต้องวางสล็อตกันดีๆ
แต่ว่าเห็นเมื่อวาน reunion กันสี่คนที่มันเกิดพรุ่งนี้เป็นไงบ้าง
ครับ กีตาร์บอยใช่ไหมครับ โหคิดถึงบรรยากาศเก่าๆมากนี่ก็เป็นโหกี่ปีแล้ว3-4 ปีแล้วนะครับก็อบอุ่นครับนึกหวนกลับมาเนาะก็เมื่อวานนี้มีโอกาสร้องแบบอะคูสติกเบาๆรอบกองไฟเป็น feel แบบว่าลูกเสือ ลูกเสือไหมลูกเสือแหละ
รับน้อง
รับน้องรับน้องนะครับผมเป็นเดือนไงเมื่อวานเป็นรุ่นพี่เดือนทั้งหมด4 คน
มันเป็นพยานรักของเรา
พยานรัก
ไม่เห็นพี่บอสก็ตกใจอ่ะ
จะใช้คำพูดนั้นก็ไม่ถ้าสำหรับผมผมก็รู้สึกว่า ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกไปจากนั้นนะ แล้วก็คือแบบว่าก็ไปดูเขาแบบว่า
ไปดูคนละกัน
โอ้เขา
ก็เหมือนที่เวลาเขามาดูเรารักกันกับคุณนนท์
โอ้สีผม อ๋อ แต่นี่ผมไปใกล้ชิดเกินไงดูบนเวทีเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
สีผมก็สีผมคู่
ไม่
ไม่คู่
แปดกล่องแดง
กล่องแดงๆให้กันอีกโอ
เอ้อแล้วงั้นเราจะมีอะไรหรือเปล่าล่ะปีเนี้ย
ย
เรามันจะน้อยหน้าได้ยังไงล่ะ
ไม่บอกหรอก ไม่น้อยหน้าหรอกนะ โอ๊ะไม่เอาดีกว่า จริงๆมีหลายอย่างมาก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
แล้วแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นเราสี่คนกลับมาเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันอีกบ้างไหมเนี่ยปีนี้
4 คนใช่ไหมครับจริงๆถ้ามีโอกาสนะครับผมก็วอนผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมถ้าใครแบบว่าคิดถึงพวกเราทั้ง4คนบอสโนอึลฟอร์ดพีนับนี่เป็นไงล่ะขายงาน ให้น้องๆด้วยให้เพื่อนๆด้วยให้พี่ๆด้วยก็สามารถนะครับผมตอนนี้ก็ยังมีคิวว่างอยู่นะครับใช่จ้างได้นะครับ แทรกคิวได้ครับผมจ้างได้นะครับรักการทำงานครับ I love my job
เฮ้ย แต่มันมีทั้งเพลงทั้งซีรีส์นะ
ใช่ หรือว่าถ้าใครบอกว่าอยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับในเรื่องของเพลงก็ แจ้งมาได้นะครับผมใช
อ่ย่างนี้จ้างไปร้องเพลงสี่คนอีกก็ยังได้เหมือนกัน
ปีนี้ก็ ได้เลยครับหรือจ้าง4 คนหรือจะจ้าง
คนเดียวก็ได้
1 คนก็ได้หรือจะจ้าง2 คนก็ได้นะครับผมก็รับช่วงนี้ครับ
แทรกได้แทรกได้
แทรกได้แทรกได้ครับ
แน่แต่ก็แทรกได้หรอ
ใช่ยังได้นอนอยู่ครับช่วงนี้ใช่
อ่ะสุดท้ายให้บอสฝาก LINE ไทยกับแฟนๆแล้วฝากเพลงแล้วก็ซีรีส์นะคะ
ได้ครับผมก็ทุกคนครับก็ยังไงก็ฝากแบรนด์ลายไทยด้วยนะครับผมก็แบรนด์ accessory นะครับเครื่องประดับดีๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับอยากให้ลองดูนะครับผมไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับผมแล้วก็อยากฝากผลงานต่างๆนะครับของผมด้วยของบอสด้วยนะครับผมที่ช่องทางของทุกช่องทางของบอสได้เลยนะครับผม boss.ckm นะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทางของ MIY Official ก็ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับทั้งเพลงทั้งซีรีส์เลยนะครับ ปีนี้ก็มีผลงานให้ติดตามกันแบบยาวๆเลยทั้งปีเลยครับครับ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะขอเอาของมุกโต๊ะออกแล้วถ่ายรูป
แป๊บนึงแม่
โอเค
นิดเดียว
รอขอภาพนิ่งหน่อยครับ